เขาเริ่มร้อนรนกลัวจะเสียคุณไป เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย Hangman นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ 6 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน อัศวินถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ แล้วก็สี่ดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุลมนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ทันคนทันเกม อ่านใจคนอื่นค่อนข้างเก่ง เป็นคนที่คุมอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดี มีความนิ่ง มีความเงียบ มีความใจเย็น มีความหนักแน่นนะคะ มีความอดทนสูงมากๆ เป็นคนที่คิดนอกกรอบคิดไม่เหมือนใครก็ได้ หรือว่าในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ มีความคลาคาซังบางสิ่งบางอย่างนะคะ เหมือนกับอึดอัดมากๆ พูดออกไปก็ไม่ได้ หรือว่าพูดออกไปก็ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดก็ได้นะคะ พลังงานเหมือนกับเก็บไว้ เก็บความคับข้องใจเอาไว้ มีความคลาคาซังอยู่ในความรู้สึกในหัวใจนะคะ เป็นคนใจเย็น เป็นคนใจดี เป็นคนที่ไม่ค่อยถือโทษโกรธใครสักเท่าไหร่ แต่ว่า พลังงานเหมือนให้อภัยได้แต่ก็ไม่ได้ลืมนั่นเองนะคะ ความรู้สึกของคุณในตอนนี้เหมือน 50-50 ก้าวๆถอยๆนะคะ อยู่ตรงกลางระหว่างคำว่าไปต่อกับพอแค่นี้ก็ได้นะคะ มีความก้าวๆถอยๆก้าวๆหยุดๆบางทีก็อยากไปต่อ บางทีก็อยากให้อภัยให้โอกาส บางทีก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์ไหมที่จะไปต่อหรือว่าให้อภัยนั่นเองนะคะ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ มีความ ลังเลอยู่ในความรู้สึกในตอนนี้นะคะ พยายามที่จะแก้ไขปัญหา อยากแก้ไขปัญหา อยากหลุดพ้นกับความรู้สึกในตอนนี้ แต่ว่ายังไม่หลุดพ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครที่เริ่มร้อนรนกลัวจะเสียคุณไปนะคะ คนที่เริ่มร้อนรนกลัวจะเสียคุณไปเขาคือใคร ขอพลังงานของเขานะคะ The Sun พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎเก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกแล้วก็สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินมาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ เป็นคนชัดเจน จริงใจ ร่าเริงสดใส เข้มแข็งอดทนนะคะ บุคลิกของเขาความร่าเริงของเขาก็อาจจะทำให้เขาดูเหมือนมีตัวเลือกทางเลือกมีความ เจ้าชู้กรุ้มกริ่มนะคะ รู้จักคนเยอะชอบเข้าสังคม มีคนที่เข้ามาสนิทสนมด้วยค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่มาจากครอบครัวใหญ่ หรือว่าเป็นคนที่มีความสนิทสนมกับครอบครัว ครอบครัวก็มีความสำคัญสำหรับเขา เป็นคนที่สู้ไม่ถอยคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่ง เอาอกเอาใจคุณด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันก็ดูแล take care คนอื่นเก่งด้วยเช่นกัน ก็อาจจะมีใครคนอื่นเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวเกี่ยวข้องเกี่ยวพันสนิทสนมด้วยนั่นเองนะคะ แต่พลังงานที่ขึ้นมาเป็นคนที่มีความชัดเจน เป็นคนที่มีความแน่วแน่ เป็นคนที่มีความอดทนนะคะ แล้วก็อาจจะหึงเงียบหวงเงียบด้วย แม้ว่าบุคลิกดูเหมือนจะเป็นคนที่มีความเจ้าชู้ มีความลั้นลา รู้จักคนเยอะ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเยอะ แต่ว่า เวลาที่เขาชัดเจนกับใคร หรือว่าเวลาที่เขาเลือกใคร เขาก็พร้อมที่จะชัดเจน เขาก็พร้อมที่จะจริงจังนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจมีความห่างไกลเกิดขึ้นด้วย บางคู่อาจจะเป็นรักทางไกล หรือว่าหากไม่ได้อยู่ห่างไกลกันนะคะ ตัวเขาก็มีพลังงานของความพยายามที่จะแก้ไข ที่จะปรับปรุงด้วยเช่นกันนะคะ พยายามที่จะเอาอกเอาใจคุณเช่นกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าหากว่าเขาเริ่มร้อนรนกลัวที่จะเสียคุณไปเขาจะทำยังไงนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเป็นคู่ที่มีปัญหามีประเด็นมีความคาราคาซังกันอยู่ มีบางสิ่งนะคะ หรือว่าหลายสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้ แล้วทำให้คุณมีความลังเลในความสัมพันธ์ว่าจะไปต่อดีหรือเปล่านะคะ จะปรับใจจะลอง ไปกันต่อดีไหมนั่นเองนะคะ เขาคือคนที่เริ่มร้อนรนกลัวที่จะเสียคุณไป เพราะว่าท่าทางท่าทีของคุณในตอนนี้เหมือนเริ่มที่จะก้าวๆถอยๆก้าวๆหยุดๆแล้วนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ถ้าเขาเริ่มร้อนรนนะคะ เขากลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆ เขาจะทำยังไงต่อจากนี้นะคะ เขาจะทำยังไงต่อจากนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะคะ พลังงานของฟ้าวันใหม่นะคะ วันที่สดใสรอคอยนะคะ รอคอยสถานการณ์นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการปรับปรุงนะคะ เอาจริงเอาจังนะคะ มีความดุดันมุมานะอดทน ลงมือทำในตอนทีลงมือทำในทันทีตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ ไม่รีรอแล้วนั่นเองนะคะ กลัวที่จะเสียคุณไปนะคะ อยู่ไม่ได้นะคะ มีความเครียด มีความกังวล มีความว้าวุ่นใจแล้วนะคะ เริ่มที่จะรู้สึกกดดัน เริ่มที่จะรู้สึกเครียดแล้วนะคะ พลังงานของความมืดแปดด้านเนาะ ความอึดอัด ความกังวลนะคะ 6ถ้วยนะคะ การดูแล take care ใส่ใจ ถามไถ่ การง้อ การ return นะคะ มีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจ มีความคาราคาซัง ถึงเวลาที่จะปรับใจ ถึงเวลาจะแก้ไข ลงมือทำนะคะ ความเครียด ความกดดันของเขา ความกลัวที่จะสูญเสียคุณไปของเขานั่นเองที่ทำให้เขาต้องปรับปรุงตัวเองนะคะ แล้วก็ justice นะคะ พลังงานชัดเจนมากๆเลยเนาะ เด็ดขาด ตัดสินใจ เข้มแข็ง ยุติธรรมนะคะ ทำอะไรที่ชัดๆ เคลียร์มากขึ้น ยุติธรรมในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ไม่ทำอะไรที่เป็นการเอาเปรียบความรู้สึก นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือว่าความรู้สึกเนาะ ก็คือชัดเจนตัดสินใจ ปรับใจ ปรับความสัมพันธ์นะคะ พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมานะคะ อะไรที่แก้ไขได้ อะไรที่ปรับปรุงได้ อะไรที่ทำได้ ก็จะทำเพื่อที่จะ ไม่เสียคุณไปนะคะ หรือว่าเพื่อที่จะเปลี่ยนใจคุณ ทำให้คุณมั่นใจเชื่อใจในตัวเขามากขึ้น หรือว่าให้โอกาสเขาอีกครั้งนั่นเองนะคะ เขาคนนี้คือคนที่เริ่มร้อนรน กลัวจะเสียคุณไปจริงๆ กลัวว่าจะเสียคุณไปมากๆ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยน พร้อมที่จะปรับปรุง พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กับคุณนั่นเองนะคะ